ลองเหยื่อกุ้งเลย
ไกลๆเลยครับ ผิวน้ำอะ โอ เอส พี เกี่ยวต่อเปล่า
โอ้โหวิ่งเป็นคลื่นเลย ยังไม่ทันได้ออกแรงเลย
โอ้ยไม่โดน โอ้โหเสียศูนย์เลย โอ เอส พี โอ้กัดครับท่านผู้ชม อ่ะเดี๋ยว เดี๋ยวมีลุ้นละมีลุ้นละ
ปลามันปลามันลอย
โอ เอส พี ครับผม เทสผิวน้ำดูครับ อุ้ยปลากระบอกตัวเบ้อเร่อเลย
เปิดวิดีโอไปเลย
ครับ
ไม่มี โอ เอ ที มากี่ตัว
มีตัวเดียว โอ้ไม้ไม้เดียวไม้แรกเลยอะ ยังดีนะกัดคนไม่ค่อยหมานนะ แล้วกัดคนหมานนี่โดนไปแล้วเนี่ย
นี่ถ้าแต่เราออกมาจากกัดดีใช่ไหม
ใช่ครับ ถ้าแดด
นั่นโดนแล้ว
โดนได้ครับ โอ เอส พี ครับ
โดนแล้ว
อุ้ยอุ้ยลื่นลื่นลื่นอุ้ยขนลื่น
ระวังระวัง เดี๋ยวจะถลายลงคนนะ
หายแล้วหญ้าด้วย โอ้ยวิ่งไม่ออกไม่หยุดเลย ยิบหายแล้วลกด้วยเวรกรรมแล้วกู
ระวังไอ้น้อง
อืมเต็มเต็มครับ โอ้ย เซตอย่างเงี้ยเซต ไม้เดียวกัดสองทีครับ ตัวเดียวกันเปล่าไม่รู้ แต่รู้ว่ามีมีไซส์สองอ่ะ มีสองแน่ๆ เต็มคาง มีครีมไหมครับ
สองโลฝ่า
มีครีมไหมเอ่ยมีครีม
ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่เคยยุ่งเลย วิทย์บอกว่าจะยังไง มีไหม
มี
ระวังนะอย่าไปจับมันนะ
ไซส์สวยครับ โอ้โห โอ้กินเละเลยว่ะ จะลองอยู่เหมือนกันเอาสักหน่อยนะ
ลองอะไรจ้า
โอ เอ พี
โอ เอส พี
ลองไม่รู้
เตรียมเหยื่อมาซะเยอะเลย
ขวาไกลเลยนะครับ ขวาไกลเลยนะครับ นะครับนะขวาไกลเลยนะครับ โอ้โหคำพูดคำจาเอาหนังยางดีดปากกันทีดีไหมนี่เฮ้ย ขวานะครับ ครับ
น้าทำไงได้ตาครับ ทำไงได้ตา
เอาตีเดาๆไว้งั้นนะครับ เขาได้กันหลายตัวแล้วผมยังไม่โดนเลย
ตาใหญ่
อุ้ยเลื่อน มีที่ช้อนปะอ๋อยืมยืมที่ช้อนนะครับ
โอ้ยพี่ โอ้โหฉายแค่นี้เอง
โอ้ยสาย
มาเถอะ
ปีหนึ่งนะ
เล่นดิเล่นเล่น
โอ้ยพี่ครับ
มา
นะที่ช้อนยืมของหน้าก่อน
นี่อันนี้ของใครครับเออ
ไม่รู้
อู้ใสสวย
หมดละครึ่งตัวนะตัวห้า ดึงมาจุ่มรอเลย ดึงเข้ามา ฮึบ
อ่ามีลุ้นแล้วครับ
โอ้ยใหญ่เว้ย ตัวนี้ใหญ่
โอ้ตัวนี้น่าจะให้มีห้า
กินที่ไหนนะ
กลางกลาง สีเดียวกัน
นี่ไงอันนี้มัน copper ใครอ่ะ
นะไม่รู้ โหเล่นของแท้เลยเหรอ
เรื่องของแท้ ขอสักรูปหน่อยสิ
โอ้โหไม่มีเวลา
ว่างอ่ะ
น้าไปไหนวะ
เอา gripper ผมอยู่ไหน
น้าเอาไปป่ะ
ฮะ
น้าเอาไปป่ะ
เป็นของแท้ไม่โดนโดนโดน
โดนของ
โดนของปลอมตามตัว
ใส่งาน
ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยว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  อืมมา
แม่คุยกันเลย
เขาโดนสามแล้วผมได้ตัวเดียวเอง โอเค
แล้วเจ้าไซส์ใหญ่ครับ
ก็เอาเรื่องเดียว
แต่เจ้าสามพันใช่ป่ะ
โอ้ยสาธุสาธุ ขอให้โดนเถอะสามพันนะ
นี่มาโดนตัวนี้
And that's how it is now. Rocking it now. Long, all night long, all night long now. You better dance on the dance floor.